ผมข้ามเวลาเพื่อมาพบเธอ ตอนที่ 17 เวลาช่างเหลือเฟือ สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆ พบกับพวกเรา HCG TV สาวในฝันคือใคร แล้วชีวิตตัวเอกจะเปลี่ยนไปแบบไหน วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปรับชมกันดีกว่าครับ ผลการสอบเทอมต้น อันดับ1ซึโตมุโชโนะ อันดับ2อากิฮะ อาซากุระ เรารู้นะ ว่าพอกลับมาอ่านอีกครั้งมันง่าย แต่ไม่คิดว่าจะได้อันดับหนึ่งแฮะ นี่ เธอใช่ไหม ที่ได้อันดับหนึ่ง ใช่ครับ นี่มัน ทาเทฮะ ที่อยู่ห้องเดียวกับเรานี่ มีอะไรงั้นเหรอครับ ไหน ขอดูมือเธอหน่อย ฮึม เดี๋ยวทำอะไรของเธอเนี่ย นี่มัน ดูไม่ใช่มือของคนตั้งใจเรียนเลยนะทำไมนายสอบได้คะแนนสูงจัง คือว่า ผมไม่อยากจะบอกหรอกนะ แต่ผมมีเคล็ดลับในการเรียนระหว่างฝันไงล่ะ เฮ้ เหมือนจะไม่น่าเชื่อ แต่มันคือความจริง มา ช่างมัน ยังไงก็ตาม แล้วเจอกันนะ คุณที่หนึ่งของห้อง อีหยังวะ อะโชโนะคุง ไปห้องครูที่ปรึกษากัน อีกแล้วเหรอ ไป อ้าว อาซากุระล่ะ เหมือนที่บ้านจะงานเข้านะ เลยกลับไปแล้วแหละ เออ ฉันเห็นผลการสอบแล้ว ยินดีด้วยที่ได้ที่หนึ่งนะ ก่อนนะ นี่มันครั้งที่สองที่ผมได้กลับมาเรียน แถมคำถามก็ไม่ได้ยากอะไรด้วย เธอก็พูดได้นี่ แต่ฉันอันดับ50ยังไม่ได้เลย จะสนทำไมเล่า นี่มันแค่ฝันคิดมากนะ นี่ ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้อง ช่วยสอนหนังสือให้ฉันได้ไหม สอนเธอเหรอ สบายมาก แต่จะเรียนไปทำไมล่ะ ก็ตอนนายบอกว่าชีวิตเราเปลี่ยนกันได้ ฉันก็อยากทำตามที่นายบอกดูสักครั้ง หลังจากตอนนั้น ผลการเรียนและการเข้าชั้นเรียนทำให้ฉันมีโอกาสจะจบได้แล้ว เพราะงั้น ฉันคงคิดว่ายังไม่สาย ที่จะลองเข้ามหาลัยในชีวิตจริงดูสักตั้ง แถมเวลาว่างไว้อ่านหนังสือฉันก็เยอะด้วย อะ <laughs> จะร้องไห้ทำไมยะ ไม่ นี่คือน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ แน่นอน ผมจะช่วยเธอเต็มที่ แค่นี้ก็ไม่จำเป็นต้องร้องไห้นี่ แต่ผมคิดว่ามันเป็นไอเดียที่เยี่ยมไปเลย ที่จะใช้ความฝันเนี้ยให้เป็นประโยชน์ อีกอย่างฟังเธอแล้วทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นมาเลย เอาละงั้นมาลุยกันเลย เดี๋ยว ตอนนี้เลยเหรอ ทำไมเหรอ ฉันลืมสมุดไว้ที่บ้านน่ะ เหลือจะเชื่อ เอาไว้พรุ่งนี้เนาะ พรุ่งนี้เหรอ จะเริ่มทั้งทีก็ต้องเตรียมตัวก่อนสินะ โอเค ถ้าเธอไม่ว่าอะไร พรุ่งนี้เราก็จะได้อยู่ด้วยกันทั้งวันเลยสินะ เอ๊ะ ลืมไปเลย ว่าพรุ่งนี้วันหยุด ตายแล้วทำไงดีเผลอตกลงไปซะได้ ฉันมีชุดใส่เที่ยวไหมเนี่ย หรือจะใส่ชุดนักเรียนดี อะเจอแล้ว ว้าย นี่มันชุดตอนม.ต้นนี่ เราใส่ไม่ได้หรอก หาไม่เจอเลย คงต้องไปซื้อใหม่แล้วล่ะ มาคิดดูอีกที นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ได้ไปพบปะคนอื่นในวันหยุด ป้ายหน้า สะพานควาย สะพานควาย จะดูแปลกไหมเนี่ย เรามาถึงก่อนเวลาตั้งชั่วโมง เอ๊ะ โย่ เนี่ย ยาฮู ก็จบกันไปแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสามารถกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของพวกเรานะครับ ส่วนตอนหน้าจะเป็นอย่างไร ไว้มาดูกันคลิปหน้า ส่วนคลิปนี้พวกเราก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ